พามาดูที่ต้นเราที่คุ้นเคยที่สุดก็คือต้นคริสต์มาสค่ะ ล่าสุดชั้นสามข้างล่างมาแล้ว ตอนนี้ประมาณห้าโมงหกนาที สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับฟิล์มมี่นะคะวันนี้ฟิล์มมี่จะมาพาไปที่เซ็นทรัลค่ะทุกคน วันนี้คือข้ามสะพานแล้วนะคะแต่วันนี้เอารถมาเอ้าไม่ใช่นะคะทุกคน วันนี้ชมวิวก่อนสวยมากเป็นไง เชอใช่ไหมคะ อันนี้เรามาหน้าเซ็นทรัลนะคะทุกคนใครจำคลิปที่แล้วนะทุกคนของซีซั่นที่หนึ่งที่ผ่านมาอ่ะจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะคลิปนี้คือสามเดือนที่แล้วคือฟิล์มี่หายไปไหนก็คือฟิล์มี่คือแบบไม่ค่อยว่างทำคลิปเพราะว่าติด ภารกิจเยอะมาก ภารกิจเยอะมากก็คือแบบภารกิจนี้ช่วงแบบไม่ค่อยว่างมาถ่าย YouTube เนาะ ฮะ คือไม่ค่อยมาถ่าย YouTube จริงๆเดี๋ยวให้ลงไปเลยค่ะ สามเดือนที่ แต่ข่าวที่ช็อกที่สุดก็คือพ่อพี่อะเสียแล้ว พ่อพี่เสียไปแล้วจริงๆนะคะทุกคน ถ้าอยาก คนเสียไปตั้งแต่ประมาณเดือนกันยาวันที่หกแหละ แล้วสัปดาห์นี้ แต่ว่าช่วงนี้แต่เดือนนี้น่าจะทำบุญครบร้อยวันที่พ่อจากไปนั้นนะคะทุกคนถ้าแต่ แต่ช่วงนี้ฟิล์มไม่ค่อยว่างมาถ่าย YouTube สักเท่าไหร่เนาะ โอเคครับไปเซ็นทรัลแล้วค่ะทุกคน พามาดูที่ต้นเราที่คุ้นเคยที่สุดก็คือต้นคริสต์มาสค่ะ ซีซั่นหนึ่งเคยดูกันหรือยังถ้าใครยังไม่ดูก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ต้นสวยมากเป็นไงน่าชิอันนี้ฟิล์มมี่ก็คือแบบหน้าใสเป็นไงแต่ยังไม่บอกว่าใช้เทปไหนเนาะ ถ้าใช้เทปแบบนี้นะคะทุกคน นี่ สวยไหม แต่ใน ไอ จี คือเดี๋ยวไปกดฝากไปกดใจนะคะจะ ไอ จี ช่อง C H A K R I N จักรีนเก้าเก้าเก้าแปดนะคะ สามารถดู ไอ จี ใต้ลิงก์เลยนะคะ ไปแล้วเราไปที่อื่นกัน วันนี้คือเดินมาเหนื่อยแต่เรามาชั้นสามนะคะคือชั้นสามเนี่ยก็คือแบบเย็นดีนะ คือเรามาแวะเซ็นทรัลทีไรแวะมาทุกทีเลยนี่ต้นคริสต์มาสเป็นไง อะไรอ่ะ อ่าต้นคริสต์มาสเอออุ้ยฟ้า อันนี้จะ ฟ้าผ่าเลย ว้าวมากเลยทีนี้ ใครต้องรอวุ่นแต่ไม่วุ่นกลับมาที่นี่ นี่เนาะ ไปค่ะ ไปเที่ยวเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าเสร็จแต่ว่ายังไม่เสร็จสักเท่าไหร่ ไป ไปไหนกันดีนะทุกคนแต่คิดนึกก็ยังไม่ถึง แต่ทั้งใจแต่ก็ไม่รู้สิ กลัวจะติดใจไปเลยนะคะ มันจะแผ่นดิน เดี๋ยวช่วงประมาณท้ายคลิปเราจะมีอะไรจะบอก กันนะคะทุกคน ไม่มีอะไรค่ะ ไป ไปข้างล่างกันเลยค่ะ ล่าสุดกันสาข้างล่างมาแล้ว ตอนนี้ประมาณห้าโมงหกนาที อ๋อประมาณตอนนี้ประมาณห้าโมงยี่สิบหกนาทีเนาะ แต่ก็จะกลับบ้านกันเรามาตั้งแต่สี่โมงแต่ตอนนี้ ประมาณใกล้จะประมาณหนึ่งชั่วโมง ปะกลับ ตอนนี้จะกลับ กลับแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันที่ไหนไม่รู้แต่กลับไปที่ไหนที่สุด สุดนะคะ แต่ ว่าจะไปที่ไหนแต่ว่าไม่รู้ว่าต้องติดตาม อี พี หน้า แต่ไม่รู้ว่า อี พี หน้าจะไปไหน อี พี หน้าจะไปไหนต้องรอดูนะคะหา เดี๋ยวต้องหาวันว่างที่จะมาถ่าย นะคะแต่ อี พี หน้าน่าจะไปที่ ริมมูลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ค่ะ ไป เรารอไป อี พี หน้าเนาะ ไปไปเลยค่ะ ไปนะ ลาค่ะทุกคน เราจะกลับบ้านกัน ทำไมฟิล์มไม่กลับบ้านเร็วก็คือแบบ วันนี้ก็คือแบบหนึ่งชั่วโมงแล้วไงก็คือต้องรีบกลับบ้านนะคะ นี่ อากาศดีนะคะเนี่ย ปะ ถึงแม้ทั้งอากาศดีแล้วแต่อากาศอื่นๆก็เป็นยังไงไม่รู้เช่นกัน ไป กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อนนะคะทุกคน คือช่วงนี้คือเรามาเซเว่นกัน นี่คือแบบ ต้องเรื่องอะไรดีอ่ะคือแบบจะซื้ออะไรบ้างเลยอ่ะ เราไปซื้อ ไม่รู้จะกินอะไรเนาะ ตอนแรกจะถามว่าจะกินอะไร ปลาหมึก เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันนะคะ ไปเรากลับบ้านกันดีกว่าทุกคนตอนนี้ก็คือมืดแล้วนะไป กลับกลับกันดีกว่าค่ะ ในช่วงนี้นะคะฟิล์มี่ก็มาซื้อข้าวนะคะทุกคนตอนนี้ฟิล์มี่ก็มาที่ตลาดนะคะไง อันนี้คือมาตลาดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวหิวข้าวมากตอนนี้ก็คือแบบหิวที่สุดเลยแต่ กลับบ้านไปเดี๋ยว เดี๋ยวไปล้างจานเดี๋ยวเราไปล้างคิดกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็คือฟิล์มี่ก็คือแบบกินข้าวเสร็จแล้วแล้วฟิล์มี่ก็จะไปนอนต่อนะคะทุกคนอ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดวิดีโอสำคัญของฟิล์มี่นะคะ ค่ะสำหรับช่องนี้นะคะช่องนี้จะลงได้สองแบบสองช่องทางใน YouTube Facebook ฟิล์มเก้าเก้าเก้าแต่เวลาไม่เหมือนกัน วัน วันเสาร์เก้าโมงครึ่งของ YouTube แล้ว Facebook วันเสาร์เก้าโมงเออไม่ใช่สิ Facebook สิบโมงครึ่งนะคะ ฝากติดตามตรงนี้นะคะ Facebook ก็จะอยู่ช่องนี้อยู่ใต้ลิงก์นะคะเดี๋ยวฟิล์มก็จะแปะไว้นะคะช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีบ๊ายบาย